EyeHerbs Ep แปด อายจะพามาทำแซนด์วิชอกไก่กันค่ะ สูตรแบบคลีนๆนะคะ ส่วนผสมมีดังนี้เลยค่ะ เริ่มจากหั่นอกไก่ให้เป็นชิ้นๆก่อนนะ เรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียมกับรากผักชีที่ตำไว้ พริกไทยคลุกให้เข้ากัน ใส่ผงขมิ้นลงไปค่ะ แล้วก็คลุกให้ทั่ว ใส่ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส คลุกค่ะ แล้วแช่เย็นไว้ สามสิบ นาที ระหว่างรอเรามาฟังสาระดีๆกันดีกว่าค่ะ พริกไทยดำในตำรายาไทย ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นจุกเสียด แก้อาหารไม่ย่อย และยังเป็นส่วนประกอบของตำรับยาประสาทการพลู ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องจุกเสียด ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของพริกไทยดำ มีฤทธิ์ต้านเชื้อจุลชีพ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ต้านการอักเสบ ฤทธิ์ระงับปวด และป้องกันระบบประสาทค่ะ เรามาปิ้งขนมปังกันต่อเลยนะคะ พอครบ สามสิบ นาทีแล้ว ตั้งไฟอ่อนแล้วนำไก่ที่หมักไว้ นาบกับกระทะได้เลยค่ะ แนะนำใช้เป็นกระทะเคลือบนะ เพราะเป็นสูตรคลีนไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ เราอาจจะหยอดน้ำลงไปนิดนึงได้นะ ถ้ากลัวว่าจะกระด้างค่ะ สีเหลืองสวยมาก หอมมากด้วย ทั้งกลิ่นของขมิ้นและเครื่องเทศ เสร็จแล้วก็มาหั่นมะเขือเทศเป็นแว่นๆ แล้วก็มาประกอบร่างแซนด์วิชกันค่ะ เริ่มจากขนมปัง ผักกาดหอม มะเขือเทศ อกไก่ มะเขือเทศ ผักกาดหอม ขนมปัง กดให้แน่น แล้วทำการห่อค่ะ เริ่มจากด้านข้าง แปะเทปนิดนึง แล้วก็ด้านล่างกับด้านบน แปะเทปอีกครั้ง จากนั้นก็หั่นตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วเราจะได้หน้าตาอย่างนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ